เจลมแรงหน่อยบรรยากาศก็ดีเนาะ ล้อนี่เป็นของ650หรือเปล่าพี่
ของ650
650นะครับแล้วก็การเบรกเป็นยังไงบ้างพี่
ก็ดีกว่าเดิมนิดนึง
แล้วก็ปั๊มนี่เป็นของอะไรพี่
นำเป็นดูคติรุ่นนะ
โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่กับช่องวิชาญเคมอีกเช่นเคยนะวันนี้จะพามาชมเป็น CBR500R ปี 18 ปี18นะเพื่อนตอนนี้ก็เป็นสีแดง แล้วก็ จะมีการแปลงล้อหน้าล้อหลัง แล้วก็สติกเกอร์อะไรต่างๆเดี๋ยวจะพาไปชมกันว่ามีอะไรกันบ้างโอเคพร้อมแล้วก็ไปกันเลย โอเคเพื่อนไปเราไปชมกันเลย นี่นะครับ ลงมาที่ชิวหน้าเนาะชิวหน้าโอเคลมแรงหน่อยบรรยากาศก็ดีเนาะ ชิวหน้านี่เป็นของแต่งไหมพี่
ของแต่ง
ของแต่งเหมือนกันครับ นี่ครับแล้วก็ได้หุ้มสติกเกอร์เป็น wrap สติกเกอร์เป็นคาร์บอนนะพี่เนาะ
ใช่
ลาย Kevlar คาร์บอนเนาะ โอเคแล้วก็ บังโคลนหน้านี่ไปทำสีมาพี่
ทำสีดำด้านครับ
ทำสีดำด้านนะครับนี่ครับ
Okay.
แล้วก็ล้อเนาะ ไล่ชุดหน้ากันเลยดีกว่า แล้วก็ล้อนี่เป็นของ650หรือเปล่าพี่
ของ650
650นะครับแล้วก็ แปลงเป็นดิสคู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคนี่ก็เป็นดิสคู่
Okay.
โดยรวมๆแล้วก็เป็นดิสคู่ก็ การเบรกเป็นยังไงบ้างพี่
ก็ดีกว่าเดิมนิดนึง
อ๋อดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็ครอบโช้คนี้
เป็นงานท่อแป๊บ
งานไทยเนาะ
งานไทย
เอางานไทยครับแล้วก็อันนี้ ก็เรียกอะไรนะพี่
เป็น กันล้มล้อหน้าครับ
กันล้มล้อหน้าครับ
กันล้มล้อหน้า
Okay.
กันล้มล้อหน้า ก็จะประมาณนี้เลยครับชุดหน้า แล้วก็แม่ปั๊มก็จะใช้เป็นสองข้างเนาะ
Okay.
สองข้างนะครับ นี่ครับสองข้างเพราะว่าพี่เขาได้ไปแปลงเป็นดิสคู่แปลงเป็นดิสคู่เนาะนี่ครับ ส่วนรายละเอียดถ้าว่าอยากรู้ว่าแปลงยังไงก็ สามารถทักกันมาได้
Okay.
โอเค แล้วก็ด้านบนนะครับ ถ้าเห็นเด่นๆด้านนั่งแบบนี้ก็จะเห็นเป็นการสะบัด ของ YS ใช่ไหมพี่
ไปครับ
YSS ขาจับอะไรก็ตรงรุ่นเลยใช่ไหม
ลงรุ่น
นี่ก็จะตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็แฮนด์แต่งด้วย
งานแต่งของ
แฮนด์แต่ง
โบชิ
โอชินะครับ
Okay.
การขับขี่เป็นไงบ้างพี่
ก็เมื่อยนิดนึงครับ
นิดนึงครับโอ้
แต่ได้ท่าหมอบ
อยากรีวิวมานี่ใครที่เปลี่ยนแฮนด์นี่คือเมื่อยทุกคนเลยนะครับ
นั่น
แล้วก็การคัด
ครับงาน
นะครับ
CNC ครับ
ของ CNC นะพี่น้อง
Okay.
ลองกำดูนะครับ ก็ พอดีเลยนะครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์
ของ Racing Boy
Racing Boy ครับนี่ ชุดบนก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ออกแล้วก็ฝั่ง เบรกหน้าครับ ฝั่งเบรกหน้าก็มีกระปุก น้ำมันเบรก นี่นะครับแล้วก็ขาไทยที่
มันเบรก ไอ้นั้นไทเทปลอม
นี่ <laughs> โอเคก็งานสวยนะพี่เนาะ
งานสวยแต่กระปุกของแท้นะ
แล้วก็
ของแท้
ของแท้ไหมครับ
ใช่550
Okay.
แล้วก็ปั๊มนี่เป็นของอะไรพี่
ยังเป็นดูคติรุ่นอะไรแล้วไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วก็อันนี้ก็เป็น การ์ดแฮนด์นะครับ
การแฮน
นี่ครับการ์ดแฮนด์
Okay.
ดูรวมๆแล้วหล่อเลยนะครับคันนี้ แล้วก็สติกเกอร์
ก็
ก็จะเปลี่ยนใหม่เนาะสติกเกอร์เปลี่ยนใหม่แล้วก็ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนิดหน่อยหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยหน่อยครับแล้วก็ครอบแข้งเดียว
โอเค
ครอบแข้งนี้ แล้ว
เป็น ของรีเบล500
Okay.
ก็เพิ่มความดุดันขึ้นมาพี่เนาะเพราะเดิมๆมันจะเป็นสีออกน้ำตาล แล้วก็ครอบเข้าไปก็ดูดุดันขึ้นเลย แล้วก็เกียร์โยง
โยง
ครับ นี่เกียร์โยง แล้วก็ยังใช้ปั๊มเดิมอยู่นะพี่เนาะ
ปั๊มเดิมปั๊มหลังเดิมครับ
ปั๊มเดิมนะครับ แล้วก็ได้มีการไล่สาย
นิดหน่อยได้สายนิดหน่อย
นิดหน่อยครับ ส่วนท่อนี่เป็นของปีไหนพี่
ปีตัวใหม่ล่าสุดปี19
ปี19จะออกมาเป็นสองอันสองรูเนาะเพราะว่าถ้าเป็น ตัวของเขาอันจะเป็นรูเดียว
Okay.
นะครับ โอเคแล้วก็มาที่ปั๊มหลัง ของอะไรพี่
แบมโบ้โลโก้แดง
นี่ครับ ขาจับก็ตรงรุ่นนะพี่เนาะ
ตรงรุ่น
โอเค ขาจับตรงรุ่นนะครับถ้าใครสนใจอยากจะแปลงนี่ล้อหลัง นี่ก็แปลงเป็นของ650ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
นี่ครับ ถ้าใครสนใจอยากจะรู้ทั้งแปลงทั้งหน้าหลังนี่ก็สามารถทักกันมาคุยกันได้นะครับเพราะว่า ทางกลุ่มนี้ก็ได้จดสูตรไปเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> โอเค วันนี้ก็จับที่จับตรงหลังนะพี่
ใช่ครับตรงหลัง
นี่ครับ
ไม่มีอะไรมาก
ใช่แล้วก็ ไอ้พับ ป้ายทะเบียนนี้เปิดปิดได้ไหม
เปิดได้ครับ
นี่ครับ
ของไอ้แม็กติก
แม็กเทคนะครับ โอเคแล้วก็ บางคนใต้ซุ้มล้อนี้เป็นของแต่งได้ไหม
ไอ้ไม่เป็น
เดิมๆไม่ใช่หน้าแบบนี้
ของ CBR 300
CBR 300นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้เลยนี่ครับ แอบอยู่ข้างในครับ เห็นยังครับนี่ <laughs> สุดอีกแล้วนี่ของโอลินไหมพี่
โอลินครับ
โอลินนะครับตรงรุ่นเลยใส่ได้เลย
ลงรุ่นครับ
ใส่ได้เลยนะครับ ก็โช้คก็จะยังไงครับหนึบกว่าเดิมไหมพี่
หนึบกว่าเดิมครับดีกว่าของเก่าเยอะเลยครับ
แล้วก็นี้ก็เป็นการเกียร์โยงก็เปลี่ยนมาแล้วเนาะ โอเคแล้วก็ กันล้ม นี่สารพัดประโยชน์นะครับวันนี้
กันล้มกันล้ม
ใช่ แล้วก็นี่ครับ กันลายถัง
ในถังครับ
นี่ครับ สโลแกนก็ตามนี้เลยนะครับ
ทำนี้เลย
ตามนี้เลยนะครับไม่พูดเยอะตามนี้เลย <laughs> อ๋อลืมไปไล่นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นน็อต ทองเหมือนกันเนาะ
ครับ
ไล่น็อตทองไปเลย
นิดหน่อย
โอเค นี่ครับ โอเคโดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับ CBR 500 ปีขอจำปีไม่ได้เนาะ
18
ปี 18 นะครับนี่ครับก็ได้แปลงโฉมมาเกือบ แปลงกันหมดแล้วนะครับตั้งแต่หน้าหลังแล้วก็สติกเกอร์อะไรก็เปลี่ยนมาเลยนะครับ ก็คันนี้ก็น่าจะเห็นกันเยอะเลยในกลุ่ม500แล้วก็ ในโซนภาคใต้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ